มีครับมีพี่น็อตไปเลย คุณยายลึกไหมคุณยาย คุณยายไม่ต้องเดินมาคุณยาย ยายไม่ต้องเดินมาจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านหมอแล้วนะคะ
อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
อำเภอบ้านหมอสระบุรีเพราะว่าน้ำเพิ่งมาเลย
ครับ ใช่
อีกหนึ่งครั้งนะครับกับการ แพ็คของทำบุญ มี น้องบีบีเสด็จนะครับ แล้วก็ เจ๊แพรวช่องสมอยากนะครับ แล้วก็น้องเจนนี่วิชุนะ ช่วยกัน ว้าว
โอเคครับทุกคนนะสวัสดีกันด้วยแล้วกันนะชาว
ค่ะ
แอ๊คสะเด็ด Channel ด้วยแล้วกันตอนนี้เราก็อยู่ที่อีกที่หนึ่งต้องบอกว่าคลิปนี้เรามาช่วยเหลือคนอีกแล้ว
อ่าฮะใช่ค่ะนี่เป็นทริปที่2นะคะทุกคนคือวันนี้เราจะไป2จุดก็คือบ้านหมี่1จุดแล้วก็บ้านหมอ1จุดนะคะ
เพราะอะไรเราถึงมาที่นี่
ที่เดิมเพราะว่าข้างในยังไม่ได้ของนะคะเลยว่าจะกลับมาเข้าไปแจกคนข้างใน
ใช่เพราะว่า ทริ ปที่แล้วเราไปมาเราเข้าไม่ถึง
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าแล้วก็มืดด้วยนะครับ
ใช่ใช่
จะเป็นจุดที่2ที่เรามาจากทริปที่แล้วนะก็คือสระตะแวว
ใช่ใช่ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
นะเพราะว่าเราเข้าไม่ถึง
รอติดตามนะทุกคนเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในนะคะ
ครับและอีกจุดนึงก็คือบ้านหมอสระบุรีนะครับผม
ใช่ครับ
ไปลงเรือ
ใช่พี่เอาข้าวด้วยเดี๋ยวข้าว สองพี่เจนเอาข้าวพี่ สองหลัง
บวชแล้วบวชแล้ว
ไม่ใช่ ทุกคนเดี๋ยว
ถือร่มนึกว่าอยู่งานบวช
คือตรงนี้น้ำมันค่อนข้างที่จะลดลงแล้วนะคะแต่ว่าเราจะเปลี่ยนจุดไปบ้านหมอเพราะตอนนี้บ้านหมอเขากำลังอพยพเพราะว่าน้ำเข้า
ครับผม น้ำอันนี้น้ำเพิ่งเข้า
ใช่
ที่บ้านหมอนะครับ
แต่อันนี้น้ำเริ่มลดแล้ว
อันนี้เราก็ บริจาคข้าวไปส่วนหนึ่ง
ใช่แต่อีกส่วนหนึ่งก็แบ่งไปนู่น
นะครับ ใช่ใช่เพราะว่าวันนี้เราเตรียมมาแบบมี
ใช่
ของพอที่จะบริจาคสองสถานที่
แต่ว่าบอกเลยว่ารอติดตามเราจะขึ้นไปเป็นจิตอาสาที่เชียงใหม่
เฮ้ยจริงดิ
ไปสร้างโรงเรียนให้เด็ก
สุดๆอันนี้จะไม่เป็นช่องแกล้งแล้วนะครับ
นะครับ อันนี้จะแบบ
จะเป็นช่องแบบจิตอาสาไปแล้ว
จะเริ่มช่วยคนแล้วครับเดี๋ยวรอติดตามทริปเชียงใหม่
ครับ
สร้างบ้านให้เด็ก
แต่ติดตามทริปนี้ก่อน
สร้างบ้านให้น้อง เอาทริปนี้ก่อนกดแชร์ด้วยนะคะ
ไม่กินเหรอ
มันไม่กล้ากินหรอกคนเยอะ คุณลุงกี่คนครับ2 คนครับ มีครับมีพี่น็อตไปเลย
มีครับ ลึกไหมนี่
คุณยายลึกไหมคุณยาย คุณยายไม่ต้องเดินมาคุณยาย ยายไม่ต้องเดินมาจ้า คุณตากี่คนน่ะ3แม่ใส่ถุงนี้ไปเลยนั่นแหละยกไปเลยถุงเนี้ยนี่ น่ะ นี่จ้ะ อ่ะน้ำครับ
บ้านหลังหนึ่งสองกล่อง น้ำได้ไหมจ๊ะ น้ำนะ
เอ้ยได้พี่แพ้ใส่ถุง
น้ำ เอาใส่ถุงเอาใส่ถุง บ้านสองหลังหนึ่งคน
ป้าบอกว่าพูดผิดพูดถูกว่างไม่ได้เลย ครับ โอเคค่ะทุกคนคือตอนนี้เราอยู่ที่บ้านหมอแล้วนะคะ
ครับทุกคน อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
อำเภอบ้านหมอสระบุรีเพราะว่าน้ำเพิ่งมาเลยตอนนี้ผู้คนกำลังอพยพกันนะคะแล้วก็คือขาดแคลนข้าวมากเลยตอนนี้แล้วก็ถุงยางชีพนะคะเราก็รีบมาเลย
ครับ ใช่ ก็คือบางบ้านก็คือแบบว่าหนีไม่ทันนะเพราะว่าน้ำมันมาแบบกระทันหันมาก
ใช่หนีไม่ทันนะคะ น้ำมาไวมากแล้วก็ณตรงนี้นะก็เปลี่ยนชุดแล้วอะพร้อมลุยเพราะว่าเมื่อเช้าเป็นอีกชุดหนึ่งเพราะว่า
นะครับผม ใช่ ขาสั้นแล้วอะ
เมื่อเช้าน้ำค่อนข้างที่จะขังแล้วก็คัน
อันนั้นก็คือท่วมมาประมาณ 1 อาทิตย์แล้ว
ใช่ ท่วม 1 อาทิตย์แล้วนะคะ
เพราะว่าน้ำก็แบบมีส่งกลิ่น
ใช่ใช่
มีกลิ่นเริ่มเน่าเหม็นนะครับ
แต่เนี้ยที่เราจะมาลงเนี่ยเรามาดูกันว่าชาวบ้านที่นี่นะคะเขาลำบากแล้วอยู่ยังไงเพราะว่าทุกคนก็ไม่ได้ตั้งตัวเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็แบบว่าน้ำมาไวมากๆเลยเดี๋ยวเราจะเอาข้าวไปให้เขานะคะเดี๋ยวถ้ามีหมามีแมวเพราะเราเตรียมอาหารหมาอาหารแมวมาด้วย
ใช่ ใช่ แล้วก็ ได้ยินมาว่าบางบ้านก็อพยพไม่ทันนะย้ายของไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเราก็จะได้เข้าไปช่วยเหลือทัน
ใช่ใช่โอเคค่ะเดี๋ยวไปติดตามนะคะ
นะครับผม
จากที่เสร็จภารกิจแล้วนะคะ คือต้องบอกเลยว่าคลิปนี้มันอาจจะแบบไม่ค่อยแบบ ที่สุดสำหรับเราเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งเลยอะด้วยสถานการณ์คือมีฝนแล้วก็เรือ
อืม ครับ
มันจะเป็นโคกแบบมีน้ำแล้วไม่มีน้ำคือเรือไม่สามารถเข้าไปได้เราก็เลยต้องไปไว้ที่จุดบริการซึ่งเราก็เลยรู้สึกแบบ
อ่า ใช่ อ่า
เราอยากเข้าไปให้คนข้างในจริงๆนะคะก็
ครับ
โอเคไม่เป็นไรอย่างสภาพเลยเปียกฝนก็ชุดมาเปลี่ยนนะคะ
ก็คือได้แต่เอาของไปลงไว้ที่วัดนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะใช่ใช่
เรียกให้คนที่อยู่ข้างในอ่ะแต่เราอาจจะไม่ได้เข้าไปเองแต่เรียกให้คนที่อยู่ข้างในคนที่ออกมาอยู่ออกมาข้างนอกได้ก็คือมารับของจากเรา จากที่วัดนะครับนะเพราะว่าเรือไม่สามารถเข้าได้เพราะว่าอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นน้ำอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นบกอย่างเงี้ยก็คือเรือมันค่อนข้างหนักนะแล้วก็ของค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ไม่สามารถเข้าไปได้ลึกขนาดนั้นนะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะว่าครั้งหน้าจะไปไหนก็คือน้ำก็ไล่ระดับลงมาเรื่อยๆนะคะคลิปหน้าก็จังหวัดก็น่าจะเป็นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือจังหวัดบ้านเกิดบีเองนะคะก็
ครับ
รอติดตามนะคะเราก็จะทำกันไปเรื่อยๆนะคะ
เราก็จะดูสถานการณ์น้ำด้วยแหละของแต่ละที่เนาะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะกลับบ้านก่อนบ๊ายบาย